เอาล่ะคุณผู้ชมที่เห็นนางเอกสาวคิมเบอร์ลี่เขาติดโผด้วยใช่ไหมชีวิตเขาช่วงนี้ค่อนข้างที่จะดี
ค่ะ อืม
ซึ่งล่าสุดเนี่ยเขาควงคู่กับหมาก ปริญนะคะไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วก็ได้มีการพากันไปไหว้พงไหว้พระ
อา ค่ะ อ๋อเหรอ
หลายๆคนก็เลยมองว่าเฮ้ยคิมเบอร์ลี่ไปขอพรให้รักครั้งนี้เนี่ยยั่งยงยืนนานหรือเปล่า
อืม
ดิฉันก็พูดไปยั่งยงยืนนานก็คือให้รักยืนยาว
<chuckles> ยั่งยืน ให้รักกันเหนียวแน่น
ให้รักยืนยาวหรือเปล่างานนี้คิมเบอร์ลี่บอกว่าขอแค่ให้ชีวิตดีมีความสุขก็เท่านั้นเองว่าไปแล้วชีวิตก็น่าจะดีทันตานะเพราะเจ้าตัวเพิ่งจะติดโผผู้หญิงหน้าสวยระดับโลกที่ใบตองบอกไปเมื่อสักครู่นี้ถูกไหม
ถูกต้องค่ะ
งานนี้เจ้าตัวก็ยิ้มแก้มปริอยู่ไม่น้อยเลยนะคะนี่ยังไม่นับรวมที่มีชื่อติดอันดับค่าตัวสูงอีกด้วยนะคะคุณผู้ชมเอาไปฟังเสียงคิมเบอร์ลี่กันหน่อยเร็ว
โอ้โฮ ค่ะ
เอาจริงๆไม่ได้ไหว้พระเลย ไม่กินอย่างเดียว ไม่ได้ขอพรอะไรเลยค่ะ
ติดแคนดิเดต100 อันดับสาวหน้าสวยของโลกจากเว็บไซต์อิสระเว็บหนึ่งว่าแบบมีชื่อเราอยู่ในรายชื่อนั้นด้วยอะไรเงี้ยเป็นสาวหน้าสวยของไทย
เพิ่งรู้นะเนี่ย ก็ดีใจดีใจดีใจที่เราเป็นเนาะประเทศเราด้วยค่ะ ก็ดีใจอะค่ะ
ติดอันดับค่าตัวนักแสดงนางเอก อันดับ6ครับที่แพงที่สุด
หรอ
ค่าตัวแพงจริงยังไง
ไม่จริงราคาก็ปกติ
ไม่จริงละค่ะปกติค่ะแต่ว่าออกงานอีเวนท์ทุกวันนะคะไม่สูงก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วเงินเก็บนี่ค่ะจะเยอะอยู่นะ
ค่ะ เออ อืม
ส่วนประเด็นเรื่องงานปาร์ตี้สละโสดของเพื่อนร่วมแก๊งอย่างมาร์กี้ ราศรีนั้นสาวคิมยอมรับนะคะว่ายังไม่ทราบว่าจะมีเมื่อไหร่เลยแต่ขอให้เป็นช่วงที่เธอว่างสักทีเถอะ
ค่ะ
ยังไม่ได้นัดเลยอะค่ะ
ตัวมันจะไปเซอร์ไพรส์จะไปเล่นเกม
ก็เตรียมตัวก็หวังว่าจะไม่ชนวันที่แบบเราติดงานอะไรอย่างเงี้ยคือแบบนัดกินข้าวให้ได้ก่อน <laughs> ตอนนี้คือแบบเวลาไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่เลยค่ะ
เข้าใจเนาะเพื่อนกันเวลาจะหาเวลามาเจอกันเนี่ยมันก็ยาก
เออ มันยากนะคุณต่างคนต่างทำงาน
เพราะแต่ละคน มีภาระหน้าที่ของตัวเองซึ่งดิฉันอ่ะไม่ลุ้นแล้วล่ะสำหรับมากกี้แล้วก็ป๊อก
ค่ะ ใช่
ดิฉันลุ้นสาวคิมเบอร์ลี่กับหมาก ปริญมากกว่าเมื่อไหร่จะมีข่าวดีสักทีนึงคู่นั้นเขาจะสละโสดเมื่อไหร่ก็แล้วแต่เขาเถอะ
อืม เพราะว่าเขาก็แบบเรียบร้อยไปแล้วนะ
เรียบร้อยแล้ว
ก็มีการแบบขอแต่งงแต่งงานกันไปแล
มีเลิ้กออกมาแล้วด้วยไง
ว เออเอาล่ะนะ ก็อีกคู่หนึ่งแล้วกัน ตามเพื่อนไปเร็วๆแล้วกันนะจ๊ะคู่นี้
ใช่รอลุ้นกันอยู่